สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่อง Passive Voice ให้ฟังนะครับ Passive Voice เอ่อรูป Passive Voice หรือรูปที่ประธานเป็นผู้ถูกทำเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับประโยคที่เราไม่เน้นความสำคัญที่ผู้กระทำนะ ความสำคัญนะพุ่งไปอยู่ที่สิ่งที่ถูกกระทำมากกว่านะ วิธีการอย่างเช่นในประโยคนี้เขาบอก people throw away a lot of food these days ใช่ไหมครับ คนเนี่ยโยนทิ้ง โยนอะไรทิ้ง โยนอาหารมากมายเนี่ยทิ้ง these days ก็คือทุกวันนี้ใช่ไหม nowadays นะคนเนี่ยโยนทิ้งโยนอะไรทิ้งอาหารมากมายนะทุกวันนี้ โยนอาหารมากมายทิ้งมากเลยทุกวันนี้นะครับ ทีนี้ประโยคแบบนี้เราก็รู้มันมันมันควรจะพูดว่าอาหารเนี่ยจำนวนมากถูกโยนทิ้งนะครับทุกวันนี้นะโดยที่คำว่า people นะเราไม่ค่อยเน้นความสำคัญนะเราก็เลยจะเขียนให้มันอยู่ในรูปของเน้นสิ่งที่ถูกกระทำมากกว่านะซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็จะมีศัพท์เทคนิคเรียกว่า passive voice นะฮะ passive voice อยู่อย่างนี้ ซึ่งโครงสร้างของ passive voice เนี่ยรูปหลักของมันก็คือ verb to be แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่ สาม อันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวหลักนะฮะ verb to be แล้วตามด้วยกริยาช่องที่สามนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะเขียนยังไง เราก็มาดูประโยคต้นทางก่อนนะ people throw away a lot of food these days ใช่ไหม throw away นั่นเป็นกริยาช่องที่หนึ่งถูกไหมครับกริยาช่องที่หนึ่งนะเราก็จะพูดว่าอาหารจำนวนมาก a lot of food ถูกไหมครับ ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นกริยาช่องที่หนึ่งใช่ไหมเราก็เอา verb to be ที่เป็นช่องที่หนึ่งมาใช้นะก็คือ is am are ใช่ไหมเราก็มาใส่ตรงนี้นะ a lot of food ใช้อะไรครับ ใช้ is ทีนี้ไอ้คำกริยาหลักเนี่ย throw เนี่ยนะให้ทำให้เป็นช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่สามนะช่องที่สามของ throw ก็คือ thrown นะ a lot of food is thrown away ทุกวันนี้ these days เสร็จนะครับ อาหารจำนวนมากถูกโยนทิ้งทุกวันนี้นะครับ อาหารจำนวนมากถูกโยนทิ้งทุกวันนี้ A lot of food is thrown away these days นะครับ เราใช้ is เนื่องจาก food เนี่ยถือว่าเป็น it นะถือว่าเป็น it ข้อที่สองบอกว่า someone created that picture in nineteen ninety-three บางคนเนี่ยนะสร้างหรือเขียนภาพนั้นขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โอเค ทีนี้เราก็จะดูใช่ไหมเราจะเน้นไปที่สิ่งที่ถูกกระทำก็คือ picture ใช่ไหมใครบางคนสร้างภาพนั้นขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เราจะเน้นไปที่ that picture ใช่ไหมเราก็เอา that picture ขึ้นก่อน that Picture ใช่ไหมครับ that picture ทีนี้ created นะสร้างนะเป็นช่องที่ สอง ถูกไหมครับ เป็นกริยาช่องที่ สอง เราก็จะเอา verb to be มาใช้ตรงนี้แทนนะฮะมามาแทนตรงนี้ช่องที่ สอง ช่องที่ สอง verb to be คืออะไรครับ was หรือไม่ก็อะไร were นะ was หรือ were ใช่ไหมครับ ซึ่ง that picture เนี่ยเราจะใช้ was หรือ were ดี ใช้ was นะใช้ was เพราะอันนี้ถือเป็น it ใช่ไหม that picture ถือเป็น it that picture was create ให้กลายเป็นช่องที่ สาม ก็คือ created ถูกไหมครับ ในปีอะไร หนึ่งเก้าเก้าสาม in nineteen ninety-three ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จบ That picture was created in nineteen ninety-three ถูกไหมครับ ทีนี้ข้อที่ สาม ใครใครก็ไม่รู้ใครบางคนได้ขโมยรถของเขา somebody ใครก็ไม่รู้เป็นประธาน has stolen ได้ขโมย รถของเขาเป็นกรรมใช่ไหมแต่ว่าพูดไปทำไมอะใครก็ไม่รู้ได้ขโมยรถของเขาไป ก็ไม่รู้อยู่ดีใครเป็นคนทำเราก็เลยเน้นสิ่งที่ถูกกระทำมากกว่าคือ his car ใช่ไหมฮะ เน้น his car นะเราก็จะพูดว่าอะไร His car ทีนี้ปัญหาเกิดแล้วเอ๊ะ has stolen has stolen ทำไงดี วิธีการทำให้เป็น passive voice ให้ดูกริยากริยาที่เราเห็นมันมี สอง ตัวใช่ไหมคือ has แล้วก็ stolen ช่องที่ สาม มันมี สอง ตัวตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง ใช่ไหมให้เราดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นกริยาช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่ สาม เห็นไหมครับ ตัวสุดท้ายเป็นกริยาช่องที่ สาม ตัวสุดท้ายเป็นกริยาช่องที่ สาม ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวสุดท้ายตัวหลังสุดช่องที่ สาม ให้เอา verb to be มาใส่ตรงนี้แทน ถูกไหมครับ ซึ่งช่องที่ สาม ของ verb to be คืออะไรครับ been ใช่ไหม been b e e n been ตกขอบหรือเปล่าก็ไม่ทราบไม่ตกอ่ะ been นะครับ been ครูก็จะเอามาใส่เอา been มาใส่ตรงนี้แทนใช่ไหมทีนี้ his car has หรือ have แล้วก็ been ใช่ไหมฮะ แล้วก็ stolen ก็กลายเป็นช่องที่ สาม ซึ่งมันก็รูปเดียวกันก็เป็น his car ใช้ has ใช่ป่ะครับ เพราะ his car เป็น it มันก็เป็น has his car has ช่องที่ สาม ของ be คืออะไร been been อะไรครับ ขโมย stolen His car has been stolen พอแค่นี้เลย His car has been stolen รถของเขาได้ถูกขโมย รถของเขาได้ถูกขโมย โดยที่ไม่ต้องใส่ by somebody ไม่ต้องใส่ by someone ไม่ต้องใส่ by people เพราะว่ามันไม่สำคัญนะและอีกอย่างหนึ่งใส่ไปก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นใครใช่ไหม somebody เป็นใครก็ไม่ทราบ ไม่ต้องใส่ก็ได้ถัดมาข้อที่ สี่เขาบอกว่า พวกเขา they serve ก็คือ serve ใช่ไหมฮะ แล้วก็ lunch คืออาหารเที่ยงในตอนเที่ยง ทีนี้ก็เราจะเอาคำว่า lunch มาก่อนให้ความสำคัญกับ lunch คืออาหารเที่ยงเนี่ยถูกเสิร์ฟตอนกี่โมง สิบสองนาฬิกาใช่ไหมครับแล้วก็เอา lunch ขึ้นก่อน lunch ถูกไหมครับ lunch คำว่าถูกคืออะไรฮะ ถูกคืออะไร ตรงนี้เป็นช่องที่หนึ่งจริงไหมครับ ช่องที่หนึ่งเราก็เอา verb to be ช่องที่หนึ่งมาใช้คือ is am หรือ are ใช่ไหม lunch ถือว่าเป็น it จริงป่ะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะใช้ของมันก็คือ is lunch is คำว่า serve ให้กลายเป็นช่องที่อะไหรสาม lunch is served ตอนกี่โมง at twelve lunch is served at twelve อาหารเที่ยงถูกเสิร์ฟตอน สิบสองนาฬิกาแค่นี้เองนะครับ โอเคอ่าให้เวลาคุณจดให้เรียบร้อยนะฮะจดให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะไปดูข้อที่ห้านะจนถึงข้อที่แปด มาสู่ข้อ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ข้อที่ ห้า บอกว่า they are grinding pepper now ใช่ไหมมีคำว่า now ป่ะ they are grinding pepper นะพวกเขากำลังบดพริกไทยอยู่นะบ้านก็เลยฟุ้งไปด้วยกลิ่นพริกไทยนะฉุนมากนะ they are grinding pepper they พวกเขาใช่ไหม are grinding กำลังบดแล้วก็ pepper คือพริกไทย ผู้อย่างก็คือพริกไทยกำลังถูกบดใช่ไหมอย่างที่ครูบอกว่าเวลาให้เป็น passive ถ้าเกิดมีกริยาสองตัวนี้ต้องให้ความสนใจนิดนึงใช่ไหมครับ มีตัวที่หนึ่งกับตัวที่เท่าไหร่สอง สองตัวเราให้คือจะมีสามตัวสี่ตัวครูไม่ทราบอะแต่ว่าเราจะให้ความสำคัญกับตัวสุดท้ายใช่ไหมตัวสุดท้าย ซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยอะไร ing นะเราเอา verb to be มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งรูปเมื่อกี้นี้ verb to be ที่เราเรียนไปใช่ไหมครับ ที่คุณรู้จักก็มีอะไรบ้าง รูปที่หนึ่งคืออะไร is am are ปัจจุบันใช่ไหมถ้าเกิดเป็นอดีตใช้อะไรครับนักเรียน was หรือ were ถ้าเกิดเป็นช่องที่สามก็คืออะไรนักเรียน been ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นช่องที่หนึ่งหลัง will ใช้ be แล้วถ้าเกิดเป็น ing ก็เป็น being ไงถูกไหมครับ ทีนี้ตรงนี้ใช่ไหม ing ของ verb to be ก็คือรูปอะไรนักเรียน being being นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า pepper พริกไทย ใช่ไหมอ่าช่องที่ทีนี้ตรงนี้ are ใช่ไหมก็คือ is am are ที่มันไปกับ pepper อะ pepper จะใช้ are ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับนักเรียน is นะเปลี่ยนเป็น is pepper is แล้วก็ verb to be ที่มาใส่ตรงนี้ใช่ไหม verb ing ของ be ก็คือ being Pepper is being grind บดใช่ไหมบดแต่ในข้อสอบครูเขียน grind ground ground ให้เราด้วยนะ เพราะคำนี้เจอไม่บ่อยนะช่อง สาม ของ grind ก็คือ ground Pepper is being ground จบเลย Pepper is being ground พริกไทยกำลังถูกบด พริกไทยกำลังถูกบดเห็นไหมครับ ต่อไปข้อที่ หก A lot of people คนมากมาย พูดภาษาอังกฤษในประเทศไทย คนมากมายพูดภาษาอังกฤษในประเทศไทย เราก็จะพูดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยถูกพูดในประเทศไทยใช่ไหมครับคำว่า speak นะเป็นช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่งอ่าครูก็จะเอาภาษาอังกฤษขึ้นก่อนใช่ไหมก็พูดว่า ภาษาอังกฤษ English ช่องที่ หนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เอา verb to be มาใส่แทนช่องที่ หนึ่ง ของ verb to be ก็คือ is am หรือ are ใช่ป่ะ แล้วทีนี้ English English เนี่ยมันถือว่าเป็น it จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ is am หรือ are ครับ is ใช่ไหม English is is อะไร speak ให้กลายเป็นช่องที่เท่าไหร่ครับ ตัวหลักของ verb to be เอ่อของ passive voice จำได้ไหมมี verb to be แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ สาม นะ verb to be เรามีแล้วใช่ไหมช่องที่ สาม ก็คืออะไร speak ช่องที่ สาม ของมันคือ spoken English is spoken ในไทย in Thailand ถูกไหมครับ English is spoken in Thailand ภาษาอังกฤษถูกพูดในประเทศไทยนะครับ ข้อที่ เจ็ด My mom แม่ของฉัน punished ทำโทษ ทำโทษใคร ทำโทษฉัน เมื่อไหร่ เมื่อวานนี้ ถูกไหมครับ คำกริยามีตัวเดียวคือตรงนี้ช่องที่ สอง ใช่ไหมเราก็จะพูดว่าฉันเนี่ยถูกทำโทษนะเมื่อวานนี้ ฉันคืออะไร me ใช่ไหมแต่เมื่อมันมาเป็นประธานต้องกลายสภาพเป็นอะไรนักเรียน I นะ อย่ามาพูดว่า me ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ คือถ้าเกิดเป็นภาษาพูดก็จะพอไหว แต่นี่เราเขียนเป็นข้อสอบนะเป็นภาษาเขียนค่อนข้างเป็นทางการเราใช้ I ดีกว่า I I อะไรฮะ I I อะไร ถูกใช่ไหมฮะ ถูกช่องที่สอง verb to be อ่ะต้องเป็นช่องที่ สอง ก็คือไม่ was ก็ were I อะไรครับ I I was I was ทำโทษ ช่อง สอง ก็ให้กลายเป็นช่อง สาม I was punished I was punished เมื่อไหร่ yesterday แค่นี้ I was punished yesterday ฉันถูกทำโทษเมื่อวานนี้นะฉันถูกทำโทษเมื่อวานนี้ ไม่ต้องใส่ by my mom ก็ได้นะครับเอาแค่นี้พอ ข้อที่ แปด ครับ เขา he กำลังประพันธ์นะ is composing กำลังประพันธ์ประพันธ์อะไร เพลงอยู่เดี๋ยวนี้นะถูกไหมครับ อันนี้มีกริยา สอง ตัวอีกแล้ว ตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่สองใช่ไหมเราให้ความสำคัญตัวนี้ใช่ไหมซึ่งให้ความสำคัญตัวนี้ตัวตัวตัวสุดท้ายถูกไหมครับ แล้วมันเป็นอะไรครับ มันอยู่ในรูปอะไร อยู่ในรูป ing นะฮะอยู่รูป ing นะ verb to be เราก็ต้องยกมาเหมือนเดิมนะ เราก็จะพูดว่าเพลง หลายเพลงเนี่ยนะ songs verb to be เป็นอะไรครับ songs เติม s ใช้ are songs are แล้วตรงนี้เอา be มาใส่แทน ing ของ be คืออะไร being songs are being composed ก็ให้กลายเป็นช่องที่เท่าไหร่สามนะก็คือเติม ed เข้าไป Songs are being composed เดี๋ยวนี้คืออะไรครับนักเรียน now Songs are being composed now เพลงเนี่ยกำลังถูกประพันธ์อยู่เดี๋ยวนี้ Songs are being composed now นะครับ เพลงกำลังถูกประพันธ์อยู่เดี๋ยวนี้นะครับ โอเคให้เวลาจดนิดนึงอ่าข้อที่ เก้า บอกว่า he will sell his house soon นะ he will sell his house soon ก็คือเขาจะขายบ้านของเขาเร็วๆนี้นะครับ ทีนี้มันมีกริยา สอง ตัวคือ will กับ sell ใช่ป่ะนะเหมือนเดิมอะเราก็ให้ความสำคัญกับตัวหลัง ถูกไหมครับ ตัวที่อยู่หลังสุด แล้ว sell เนี่ยเป็นช่องที่เท่าไหร่ช่องหนึ่งตามหลัง will ใช่ไหมทีนี้เราก็จะพูดว่าบ้านของเขา ก็คือ his house จากนั้นก็มีอะไรฮะ will ถูกไหมครับ แล้วตรงนี้ต้องเอา verb to be มาใส่แทนช่องที่ หนึ่ง ที่อยู่หลัง will เราใช้รูปอะไร be นะไม่ใช่ is am are นะช่องที่ หนึ่ง ที่อยู่หลัง will ใช้ be will be sell ก็กลายเป็นช่องที่เท่าไหร่ครับ สาม will be sold เร็วๆนี้ soon ฮะ His house will be sold soon. His house will be sold soon นะครับ บ้านของเขาจะถูกขายเร็วๆนี้ ข้อที่ สิบ A student has submitted all assignments นะ เด็กนักเรียนคนหนึ่ง Has submitted ได้ส่ง all assignments งานที่รับมอบหมายทั้งหมดนะครับ มีกริยา สอง ตัวอีกแล้วคือ has กับ submitted ใช่ไหมครับ เราให้ความสำคัญกับตัวสุดท้าย ซึ่งอันนี้เราเห็นว่าเป็นช่องที่เท่าไหร่สามนะ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่ สาม เพราะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรฮะ all assignments all assignments has ใช่ไหมครับ มันมาอยู่หลัง all assignments all assignments ถือเป็น they ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ใช้ has ไม่ได้แล้วต้องกลายเป็นอะไร have submitted ช่องที่ สาม เราเอา be มาใส่แทนใช่ไหมฮะ ช่องที่ สาม ของ be ก็คือ been all assignments have been submitted ก็กลายเป็นช่องที่ สาม ซึ่งก็รูปเดิมก็คือ submitted รูปเดิมที่นี้คือช่องที่ สาม อยู่แล้วก็เป็นช่องที่ สาม ต่อไปนะ All assignments have been submitted นะงานทั้งหมดเนี่ยได้ถูกส่งได้ถูกส่ง โอเคไหมครับ สรุป สรุปการเปลี่ยนประโยคเนี่ยนะ เวลาข้อสอบเขาออกในจาก active ให้กลายเป็น passive เนี่ยนะ ง่ายๆเลยก็คือหากริยาให้เจอนะกริยาให้เจอหากริยาให้เจอกริยาตัวนั้นมันมีกี่ตัวล่ะ ที่มันติดกันน่ะมี หนึ่ง ตัวก็แล้วไป ถ้ามันมี สอง ตัว มี สาม ตัวให้สนใจตัวไหน ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วก็ดูว่าไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็น ing เหรอ ถ้าเป็น ing ก็เอา be มาใส่แทนก็เป็นรูป being มันเป็นช่องที่ สอง เหรอ ช่องที่ช่องที่ สาม เหรอ ก็เป็น been ไปอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วกริยาหลักก็ให้กลายเป็นช่องที่เท่าไหร่ ช่องที่สามนะกริยาหลักให้กลายเป็นช่องที่ สาม พูดงี้แล้วงงใช่ไหมอ่ะสมมุติว่าครูพูดว่า is eating นะ is eating เงี้ยเอ่อ it is eating มันกำลังกินนม <laughs> มันกำลังกินกวางอย่างเงี้ยมันกำลังกินกวางสมมติเห็นงูเหลือมกำลังกินกวางอยู่ใช่ไหมมันกำลังกินกวางเอ่อ is แล้วก็ eating เราก็สนใจตัวนี้ จริงป่ะ สนใจตัวนี้เราเอา be มาใส่แทนเราเห็นแล้วมันเป็น ing เมื่อเอา be มาใส่แทนมันก็กลายเป็น being อ่ะถูกไหมครับ แล้วคำว่า eat เจ้าเก่าเนี่ยให้กลายเป็นช่องที่เท่าไหร่นักเรียนช่องที่ สาม ก็คือ eaten และไอ้ข้างหน้าเนี่ยก็ต้องเป็น is เหมือนเดิม am หรือ are ก็ขึ้นอยู่กับว่าอะไรมันถูกกินอ่ะ ถ้าเกิดเราจะไปพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเช่นเราพูดว่า a boa is eating uh, a deer ใช่ไหมงูหลามเนี่ยกำลังกินกวางตัวหนึ่งอยู่ งูหลามตัวหนึ่งกำลังกินกวางตัวหนึ่งอยู่ หรือพูดว่า the boa ก็ได้ งูหลามเนี่ยกำลังกินกวางอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็เห็น เอ๊ะเราจะบอกว่ากวางตัวหนึ่งก็เป็น a deer มี is กับ eating ใช่ไหม เราก็เอา is is มาก่อน ถูกไหมครับ เพราะว่า a deer นี่ก็ถือเป็น it จริงป่ะ is แล้วก็ eating เนี่ยเราเอา verb to be มาใส่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ verb to be ของมันก็คือ being แล้วก็ eat ก็กลายเป็นช่องที่ สาม ก็คือ eaten A deer is being eaten เราจะใส่ by ก็ได้ by the boa B O A อะไรแบบเนี้ยนะครับ A deer is being eaten by a boa นะครับ คือเราเอาอะไรนักเรียน คือเรามองคำกริยาก่อนใช่ไหมหากริยาให้เจอ เมื่อหาเจอแล้วก็ดูแล้วมันมี สอง ตัว สาม ตัวอะไรก็แล้วแต่ เราดูว่าไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไร ตัวสุดท้ายเป็นช่องที่เท่าไหร่ มันเติม ing หรือเป็นช่อง หนึ่ง หลัง will เหรอ ถูกไหมครับ แล้วก็เอา be มาแทนตรงนั้นนะ be ก็แล้วแต่สิ มันจะเป็นอะไรล่ะ is am are เป็น was were เป็น been เป็น be เป็น being ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ และไอ้กริยาที่อยู่ข้างหน้าอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งเขาเอาเข้ามาด้วย โดยที่ก็ต้องเปลี่ยนไปให้สอดคล้องกับประธานตัวใหม่นะเปลี่ยนไปให้สอดคล้องกับประธานตัวใหม่นะครับ โอเค อ่ะ หวังว่าจะช่วยได้บ้างนะฮะ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ที่ติดตามชมนะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ